วันนี้ มวยมันสนั่นเมืองครับ วันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถ่ายทอดสดจาก True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ครับ เวทีมวยนานาชาติรังสิต จังหวัดปทุมธานี นี่ครับ คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับ เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับ นิวสยาม หมวดจงปางสีดาครับ ฝ่ายน้ำเงินพญาปราบเอกเมืองนนท์ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อย ปอนด์ครับ นี่ครับ ซ้าย มาเริ่มแล้วนะครับ เริ่ม เริ่มมาเรดาร์เริ่มทำงานแล้วครับพี่อาลี โอ้หลุดหลุดหลุด
เรียกว่าซ้ายกับขวานะครับชิงกันหลอกแล้วก็หนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับแข้งนี่ถือว่าจะเป็นอาวุธเด็ดของนักมวยทั้งคู่เลยพญาปราบนี่ชกในเกมตั้งรับรูปร่างช่วงชกก็ดูว่าจะได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยนะครับโอ้โหมาเลยครับเตะขวาต่อยขวานิวสยามแล้วก็มีแข้งซ้ายแม่นจริงๆนะครับแล้วก็หนักด้วยดูว่าใครรับเยอะๆยุบย่นนี่เป็นเรื่องเลยครับปล่อยตัวมาในยกที่สามนะครับโอ้โหนิวสยามนี่ออกแข้งแต่ละเม็ดนะครับดูว่าจะเจ็บหรือเปล่านะครับจะเจ็บแขนหรือเปล่านะครับโอ้โหพญาปราบดูครับทำท่าจะไม่ไหวเล่นใหญ่แล้วนะครับกรรมการก็จ้องครับดูนะครับยุติการชกเลยครับโอ้โหเหตุนี่เกิดตั้งแต่ปลายยกที่สองนะครับดูว่าพญาปราบนี่โดนแข้งเข้าไปทำท่าสะดุ้งนะครับแล้วก็มาเช็คบินกันในยกที่สามครับ
นี่ครับมาอยู่
ก็ท่อนแขนขวานะพี่บอลนะ
ครับคุณเอกมาอยู่ในการดูแลของคุณหมอจิรศักดิ์ปุภาชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ว่าเรียกว่าแข้งแล้วก็เป็นนักชกอาวุธแรงล่ะครับ ด้วยกันทั้งคู่แล้วดูครับโอ้นี่ครับมาแกย้ำเข้าไป ย้ำเข้าไปครับที่ต้นแขนเนี่ยครับดูครับคุณเอกโอ้โห ไม่ไหวจริงๆครับ มันอือหือ โอ้โหนี่ครับมากรรมการธีรวุฒิแม่ท่านเห็นแล้วว่า ไม่ อยู่ใน การพร้อมที่จะป้องกันตัวแล้วครับฝ่ายน้ำเงิน ก็จบไปครับในยกที่สาม